คุณงามพิษ คุณงามพิษมีการชักเกร็งค่ะเรียกหมอเจ้าของไข้มาด่วนเลยค่ะ
คุณแม่คุณแม่ครับ คุณแม่
เบาๆค่ะเดี๋ยวคุณงามพิษเกิดอาการบาดเจ็บ คุณงามพิษมีการชักเกร็งค่ะ อาการนี้เกิดขึ้นได้หลังจากปัญหาหลอดเลือดในสมองแตก ไม่ต้องห่วงนะคะคุณหมอเจ้าของไข้กำลังมา
นี่คุณแม่หายใจไม่ออกหรือเปล่าเนี่ย
คุณช่วยฉันประคองคุณงามพิษนอนตะแคงทีค่ะ
ประคองครับ
ค่อยๆนะคะ
แล้วไงต่อ คุณทำอะไรสักอย่างสินี่จะรอหมออย่างเดียวเลยเหรอ ต้องเอาอะไรให้คุณแม่กัดหรือเปล่าเนี่ย
ใจเย็นๆนะคะคุณฟังฉันนะ ถ้าคราวหน้าเนี่ยคุณงามพิษมีอาการแบบนี้อีกคุณห้ามเอาอะไรง้างหรือยัดเข้าปากคนไข้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดมีเศษอะไรหลุดเข้าไปในหลอดลมเนี่ยจะยิ่งเป็นอันตราย คือคนไข้อาจจะมีการกัดลิ้นจนเป็นแผลได้แต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะรักษาทีหลังได้ ทีนี้ถ้าเกิดคนไข้มีอาการแบบนี้อีกคราวหน้าคุณจับคนไข้นอนตะแคงแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคนไข้เนี่ยจะหายใจได้สะดวกขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ คุณแม่คุณหายใจสะดวกขึ้นแล้ว จับคุณแม่คุณนอนได้เลยค่ะ
คุณงามพิษเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นเยอะแล้วครับ พอดีได้คุณหมอหยดเทียนมาช่วยดูแล
ดีจัง ค่อยโล่งอก
ขอตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณหมอหยดเทียน เห็นคุณหมอหยดเทียนน่ะดูเป็นห่วงแม่ผมมากเลย ผมก็เลยอยากจะขอให้คุณหมอหยดเทียน มาดูเคสแม่ผมจริงจังได้ไหมครับ
หยดเทียนเขามีงานล้นมือแล้วค่ะ ถ้าเกิดให้มาดูแลแม่คุณด้วยคงจะไม่ไหว เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะจัดทีมหมอมาดูแลคุณแม่ของคุณอย่างพิเศษเลยค่ะ
คือผมหมายถึงว่าตอนนี้ผมย้ายคุณแม่ผมไปที่บุญประกอบเนี่ย ผมอยากจะให้คุณหมอหยดเทียนย้ายกลับไปที่นั่น เพื่อไปดูแลแม่ผมต่อนะครับ
ไม่ได้ค่ะ ฉันขอปฏิเสธ
ยังไงก็ช่วยพิจารณาอนุมัติการลาออกของคุณหมอหยดเทียนด้วยนะครับ
เธออาจจะเหมือนไฟที่เผาทุกๆอย่างแต่ว่าข้างในมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงๆที่เธอสร้างมาเท่านั้นเพราะเธอนั้นเป็นไฟที่ให้ความอบอุ่นอาจยังไม่เห็นแต่ฉันก็ยังหวังเพราะรักของเธอที่ซ่อนเอาไว้ตรงนั้นมันเป็นรักที่เป็นของจริง ต้องเสียใจอีกสักเท่าไหร่ กี่น้ำตาเพื่อใช้พิ